สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวน้ำบะหมี่น้ำนะคะ เริ่มต้นโดยการต้มน้ำซุปนะคะ ซึ่งเราใช้ซุปไก่ซุปหมูก้อนแทนนะคะ เพราะไม่มีกระดูกหมูค่ะ เริ่มต้นนะคะ ใส่หมูสับลงในน้ำเดือดนะคะ คุณแม่มีใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะ น้ำจะได้หวานๆต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อเกี๊ยวกันค่ะ นำหมูสับนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูวิธีการห่อ สไตล์คุณแม่ค่ะ จับคล้ายๆดอกไม้นะคะ จิกเข้าหากัน
แต่ให้อยู่ไว้แป้งเปียกแปะป้องกัน
แม่แนะว่าถ้าเกิดอยากจะให้อยู่ตัว ไม่ให้แตกตัวก็ใช้แป้งเปียกติดกันนะคะ ตอนนี้นะคะมาเตรียมในส่วนของบะหมี่ก่อนที่จะนำไปลวกค่ะ เอามาให้มันคลายตัวนะคะ เขย่าเขย่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ทั้งบะหมี่นะคะ แล้วก็เกี๊ยวค่ะ ที่ห่อหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปลวกนะคะ น้ำเดือดพร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำมาลวกค่ะ ทั้งเส้นหมี่ เอ้ย เส้นบะหมี่นะคะ แล้วก็เกี๊ยวค่ะ นำลงลวกเลยค่ะใช้เวลาสักครู่นะคะ ให้เส้นนิ่มค่ะ ตักน้ำร้อนนะคะ ต้องต่อด้วยล้างน้ำเย็นทันทีนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดตัวกันนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะคะ ก็คือจะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เสร็จจากบะหมี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกเกี๊ยวกัน แต่เพื่อไม่ให้มันแข็งตัวนะคะ เราซีลพลาสติกไปชั่วครู่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปลวกเกี๊ยวน้ำกันต่อค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่เกี๊ยวที่เราห่อไว้นะคะ
ร้อน เคี้ยวลอยตัวมา
ระหว่างนี้คือต้องรอเกี๊ยวลอยขึ้นมานะคะ จะแปลว่าการ ลวกเนี่ยค่ะ เกี๊ยวสุกตัวนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ รอให้เกี๊ยวลอยขึ้นมาค่ะ สุกแล้วนะคะ เกี๊ยว ช้านิดนึงเพราะว่าต้องรอหมูสุกค่ะ เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลวกน้ำเย็นนะคะ ล้างน้ำเย็นนะคะ ไม่ให้มันติดนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ สุดท้ายนะคะ เจียวกระเทียมค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ให้เป็นสีเหลืองทองหน่อยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ บะหมี่เกี๊ยวน้ำนะคะ พร้อมด้วยบะหมี่นะคะ แล้วก็น้ำซุปค่ะ หมูสับค่ะ นี่ค่ะ ใช้ผักกาดหอมแทนนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ